สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ ค่ะ ก็มีท่านหนึ่งส่งวันเดือนปีเกิดมาให้ผอ.น้อยดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหน ท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ 15 ธันวาคม 2507 เกิดธันวาคม 2507 ค่ะ ท่านจะลงทะเบียนได้ในช่วงไหน ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบ ค่ะ สำหรับท่านที่ท่านส่งวันเดือนปีเกิดมานะคะ ค่ะ ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 จะเปิดไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2567 ปิดปรับปรุงระบบเดือนเดียวก็คือเดือนธันวาคม 2566 นะคะ ค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันที่ 15 ธันวาคม 2507 ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2566 เปิดไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2567 ปิดปรับปรุงระบบเดือนเดียวก็คือเดือนธันวาคม 2566 สะดวกช่วงไหนไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ลงที่ไหน ลงที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นเทศบาล ไม่ว่าจะเป็นอบต.หรือสำนักงานเขตค่ะ ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะ ไปด้วยตนเองไม่ได้ มอบอำนาจ มอบอำนาจให้ใครก็ได้ ญาติพี่น้องหรือใครก็ได้ที่สะดวกที่อยู่ทางบ้าน ณ ภูมิลำเนาของท่าน ไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนแทน ใบมอบอำนาจจะโหลดจากอินเทอร์เน็ตก็ได้ เป็นใบมอบอำนาจทั่วไป หรือจะซื้อแถวร้านเครื่องเขียนแบบพิมพ์ก็ได้นะคะ ใบมอบอำนาจทั่วไปค่ะ ก็ท่านลงนามเซ็นชื่อตรงผู้มอบอำนาจ พร้อมเอกสารหลักฐาน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชี เงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร เลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหวนะคะ มีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอน บางธนาคารถ้าท่านอยู่นานๆ บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหว ธนาคารอาจจะปิดโดยไม่ได้แจ้งให้กับท่าน ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมา ค่ะแล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพใน ช่วงไหน ค่ะท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพใน หลังจากเดือนที่ท่านอายุครบ60 ปีบริบูรณ์ ค่ะท่านเกิดวันที่15 ธันวาคม 2507ค่ะท่านอายุครบ60 ปีบริบูรณ์ในวันที่15 ธันวาคม 2567เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนมกราคม 2568 เป็นต้นไป ค่ะก็คงจะชัดเจนนะคะถ้าไปลงทะเบียนได้ด้วยตนเองก็ไปลงทะเบียนถ้าไปด้วยตนเองไม่ได้ไม่สะดวกมอบอำนาจให้คนที่อยู่ทางบ้านเอกสารหลักฐานตามที่ผอ.น้อยได้นำเรียนไปแล้วให้ครบถ้วนในส่วนของผู้รับมอบอำนาจค่ะเอกสารครบถ้วนหมดส่งทางไปรษณีย์นะจ๊ะ ค่ะ ผู้ที่รับมอบอำนาจที่จะไปลงทะเบียนแทนท่านก็ให้คนที่อยู่ทางบ้านเซ็นตรงผู้รับมอบอำนาจไปยื่นเอกสารลงทะเบียนไม่นานนะจ๊ะไม่นานค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาหรือท่านใด ที่จะสอบถามเพิ่มเติมส่งวันเดือนปีเกิดมาได้เลย ทุกคำถามผอ.น้อยตอบทุกคำถามค่ะไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบนะคะส่งวันเดือนปีเกิดผอ.น้อยจะดูให้ว่าท่านจะเริ่มลงทะเบียนได้ในช่วงเดือนไหนค่ะแล้วเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพคือตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปทุกคำถามผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ